2565 ณ ลำน้ำมูลบริเวณดงอเนกประสงค์สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจังหวัดบุรี
เคารพท่าน
ลำดับต่อไป กราบเรียนเชิญท่านนำรินทร์เมืองแก้วนายอำเภอสตึกประธานในพิธี ได้ประกอบพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะแด่พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกราบเรียนเชิญค่ะ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหารามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งหมดเคารพ
นี่ริม ตลิ่งสนามแข่งขันเรือประเพณีตอนนี้กำลังทำพิธีเปิดอยู่นะครับท่านผู้ชม
ท่านวีรวิทย์พีรยศพัฒน์นายกเทศมนตรีตำบลสตึกกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญค่ะ
งานแข่งขันเรือยาวเจ้าแห่งลำน้ำมูลในปีนี้ กระผมขอนำเรียนความเป็นมาการจัดงานประเพณี แข่งขันเรือยาวจังหวัดบุรีรัมย์โดยสังเขปดังนี้ การแข่งขันบ้านที่อาศัยสองฝั่งริมแม่น้ำมูลจะนำเรือเป็นพาหนะสัญจรและเป็นพาหนะหาปลาเมืองของชาวอำเภอสตึกอันเป็นจนเป็นประเพณีสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน ในปีนี้ได้ ทำการจัดการแข่งขันขึ้น ได้รับการส่งเสริมจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาครัฐและเอกชนในเขตอำเภอสตึกได้ร่วมกันจัดงานเรือ40 ฝีพายแล้วก็เรือโลหะนะครับเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกของชาวอำเภอสตึกนะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอสตึกประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 กราบเรียนเชิญครับ
ท่านคณะกรรมการจัดงานทุกท่านครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับท่าน พี่น้องชาวอำเภอสตึกแห่งนี้นะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้มีพี่หม่ำมาร่วมกับเราด้วยนะครับขอเสียงปรบมือพี่หม่ำครับ ในที่เปิดการจัดแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 คำว่าประเพณีบุรีรัมย์แต่บนสตึกกับสายน้ำธรรมชาติแล้วก็ ศรัทธาในวัฒนธรรมประเพณีทางสายน้ำของท้องถิ่น ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในการจัดงานในครั้งนี้จะสร้างความสนุกสามัคคีสร้างความสัมพันธ์อันดีและความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดแก่พี่น้องชาวอำเภอสตึกและชาวอำเภอใกล้เคียงนะครับในการที่จะสนับสนุนและการเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมทางสายน้ำและก็เป็นมรดกของชาติไว้ชั่วลูกหลานของเราต่อไปนะครับในโอกาสนี้ผมขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานนะครับและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยในการสนับสนุนการแข่งขันและขอให้ทีมฝีพายที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รวมทั้งยึดมั่นความระหว่างหมู่คณะ และก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ที่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอสตึกต่างเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวอำเภอสตึกและผู้มีเกียรติทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขอเปิดการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปีพุทธศักราช 2565 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ลำดับจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี 2565 เรียนเชิญค่ะ ให้กับงานเรือยาวจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีจะได้รับมอบเงินสนับสนุนการจัดงานในลำดับนี้ขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียม สถานที่สักครู่ค่ะ
การสนับสนุนจากห้างร้านห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทต่างๆได้มอบเงินสนับสนุนประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ดังต่อไปนี้ครับลำดับที่1ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ มอบเงินจำนวน 100,000 บาทครับเรียนเชิญครับ
บริเวณ ด้านหน้าสนามสวยงามทีเดียวท่านผู้ชม ว่าสนามจัดตกแต่งได้ อลังการสวยงามทีเดียวแล้วก็ประกอบด้วยมีเรือบรรจุฝีพายแล้วก็เต็มลำลงไปลอยลำอยู่ในสนามดูแล้วสวยงามทีเดียว
ในลำดับนี้ขอเชิญ
แล้วบริเวณริมตลิ่งที่ผู้ชมนั่งชมก็
ตัวแทนนะครับได้ รับ มอบเกียรติบัตรจากท่านนายอำเภอด้วยครับผม
ผู้ชมคับข้างหนาแน่นเยอะทีเดียวแล้วก็
เกียรติบัตรนะครับ
ดูแล้วเกิดความสวยงามอย่างมากทีเดียวท่านผู้ชมครับ
เพื่อเป็นการแสดง ความ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม
ลำดับต่อไปเรียนเชิญตัวแทนบริษัทสรายุทธฟาร์มจำกัดมอบเงินสนับสนุนจำนวน 10,000 บาทเรียนเชิญค่ะ พร้อมกันนี้ท่านประธานในพิธีจะได้มอบเกียรติบัตรให้กับบริษัทสรายุทธฟาร์มจำกัดเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะ
สวยงามทีเดียวท่านผู้ชมดูบรรยากาศ ที่ช่วงนี้อยู่ที่ ในสนามนะครับปีนี้จัดตกแต่งสนามได้สวยงามทีเดียวเป็นร่องๆมีทุ่นสีขาวๆเป็น
ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนบริษัทอธิมาศจำกัด
เส้นยาวไป ทำให้ดูเกิดความสวยงามอย่างยิ่งทีเดียว
มอบเงินสนับสนุนจำนวน 20,000 บาทครับผม เรียนเชิญครับ ได้มอบเกียรติบัตรให้กับ ขันเรือยาวครั้งนี้ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับผม
ลำดับต่อไปเรียนเชิญตัวแทนบริษัท AB ปิโตรเลียมจำกัดสาขา 12 มอบเงินจำนวน 10,000 บาทเพื่อเป็นการสนับสนุนค่ะเรียนเชิญค่ะรับมอบเกียรติบัตรจากท่านประธานในพิธีค่ะ
จำกัดมอบเงินสนับสนุนจำนวน 10,000 บาทครับผม มอบเกียรติบัตรให้กับบริษัท KD Home จำกัดเรียนเชิญครับ
บริษัท GM Automation จำกัดมอบเงินสนับสนุนจำนวน 10,000 บาทเรียนเชิญค่ะ
อันนี้เทพศรีมงคลจากไหนครับผมมาจากที่ไหนนะครับ
ขอเรียนเชิญ โรงแรมสารพัฒนาแกลงโรงสีไฟสาร
จากโคกกองครับ
ฮะนะ
พัฒนา
บ้านโคกกอง
มอบเงินสนับสนุน
อยู่ที่จังหวัดไหนครับ
อยู่ที่อำเภอสตึกตำบลนิคม
จำนวน 10,000 บาทครับผม
อ๋อที่นี่ใช่ไหมสตึก
ครับเป็นเรือท้องถิ่นครับ
บุรีรัมย์เนาะเรือท้องถิ่นนะครับอันนี้กี่ฝีพายครับผม
36 ฝีพายครับ
สมกฝีพายเนาะเป็นเรือไม้เนาะ
ครับ เป็นเรือโลหะครับ
อ๋อเรือโลหะนะครับผม
เรือโลหะท้องถิ่น
อ๋อเรือท้องถิ่นไงขอให้โชคดีนะครับนะ
และพร้อมกันนี้ท่านประธานใน
ครับ
ขอบคุณมากครับอ๋อ
พิธีจะได้มอบเกียรติบัตรพัฒนาแกลง
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็คือมารอ
แก่โรงสีไฟสารพัฒนาเรียนเชิญครับ
ที่จะร่วมแข่งขันใน ลำดับต่อไปเนาะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับเตรียมตัวอยู่ตอนนี้เนาะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อขอบคุณครับ
เรียนเชิญตัวแทนห้างหุ้นส่วนจำกัดศักดิ์ประจำนวน 10,000 บาทเรียนเชิญค่ะ
ตอนนี้ทีมเรือกำลังที่จะบรรจุฝีพายลงไปให้เต็มลำท่านผู้ชม
ส่วนจำกัดศักดิ์ประพันธ์ค่ะ
ไป
ประมงเทวาท่านผู้ชม
และพร้อมกันนี้ท่านประธานในพิธีบริษัทโรงแรมวอลโรสประเทศไทยและกองการ การแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดบุรีรัมย์ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านเมืองโพ มอบเงินสนับสนุน10,000 บาทเชิญค่ะ
ตอนนี้ทำความเคารพแม่ย่านางแล้วก็จะ ไปเตรียมความพร้อมอยู่ที่ จุดปล่อยนะครับ พ่ออันนี้เรือมาจากที่ไหนครับเรือมาจากที่ไหนนะครับ ที่นี่ใช่ไหม ที่นี่ใช่ไหมครับผมอ๋อเป็นเรือโลหะเนาะ เรือโลหะกี่ฝีพายครับผมกี่ฝีพายนะครับ
36
สมกฝีพายเนาะนี่เตรียมพร้อมที่จะ มุ่งหน้าไปที่จุดปล่อยใช่ไหมครับโอ้
ครับ จะแข่งแล้วเนี่ย
จะเริ่มแข่งเนาะ
ครับ
36ฝีพายผู้ชมตอนนี้เรือก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ จุดทุ่นปล่อยนะครับท่านผู้ชมโอ้ยังไงขอให้โชคดีพ่อนะโอ้ขอบคุณมากนะครับ
มอบเงินสนับ
สตึก อ๋อนี่เขาสตึกเหมือนกันนะครับ กำลัง ชุดนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่จุดปล่อยเพื่อที่จะ ลงแข่งได้ทันท่วงทีท่านผู้ชม ตอนนี้เรือ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญห้างหุ้นส่วนจำกัดท่าทรายเจริญผลมอบเงินสนับสนุนครับผม
ไปแล้วท่านผู้ชม สวยงามทีเดียว สวยงามมากครับ โหเป็นภาพบรรยากาศที่ ถ้าท่านใดพลาดโอกาสอย่างวันนี้เนาะ
จะได้มอบเกียรติบัตร
ถือว่าเสียดายเพราะต้องรอไปอีก ปีหนึ่งนะครับถึงจะได้ ครบรอบมาชมกิจกรรมประเพณี
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับผม
ไม่ธรรมเนียมนี่
ลำดับต่อไปเรียนเชิญตัวแทนบริษัทบุรีรัมย์โชคไทยจำกัดมอบเงินสนับสนุนเรียนเชิญค่ะ
จะไม่ธรรมเนียมไปแล้วนะ ไปแล้วจะไม่ธรรมเนียม89นะครับกำลังมุ่งหน้าไปฝั่งนู้นนะครับ
พร้อมกันนี้ ท่านประธานในพิธีจะได้มอบเกียรติบัตร บริษัทบุรีรัมย์โชคศักดิ์ไทยจำกัดค่ะ
ส่วนเรือเทศบาลพลเดี๋ยวก็ดูแลความปลอดภัยนะครับ
ท่านประธานในพิธี
โอ้เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานแล้วก็
จะได้มอบเกียรติบัตรให้กับจิตอาสาครับเรียนเชิญ
สวยงาม ไม่สามารถ
วิทยาลัยการอาชีพสตึกครับเรียนเชิญครับ
หาคำใดมาเปรียบว่าอำเภอสตึกสนามนี่มาตรฐานสวยงามทีเดียวนั่งดูระดับสายตาก็
โดยท่าน
ไม่ไกลนะปีนี้น้ำค่อนข้างจะ
วิโรจน์ ทองเรืองครับผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสตึกครับ
เยอะ กว่าปีที่ผ่านๆมานะครับ
เรียนเชิญครับ
เพชรศรีมงคลกำลังไปแล้วท่านผู้ชม
ลำดับต่อไปเรียนเชิญรับมอบเกียรติบัตรจิตอาสา
บ้านโคกกองนะครับ
โรงเรียนสตึกค่ะ โดยท่านผู้อำนวยการธีรศักดิ์โรงเรียนสตึกเรียนเชิญค่ะ
ไปแล้วส่วนด้านบนตลิ่งเขาชมนั่งชมกันอยู่อย่างสนุกสวยงามทีเดียวเป็นภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยากทีเดียวซึ่งบริเวณสนามคับคั่งไปด้วยผู้ชมที่นั่งชมกันอยู่ อย่างสวยงามทีเดียวท่านผู้ชมครับ
ลำดับต่อไปเรียนเชิญโรงเรียนทศพรวิทยาครับ
หงอะไรมันมองไม่ถนัด
เป็นตัวแทนนะครับ ก็เป็นจิตอาสาทั้ง3โรงเรียนที่ ทำหน้าที่จิตอาสาเก็บขยะทำความสะอาดบริเวณที่บุรีรัมย์ครับ
ครับผู้ชมขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศวันเพ็ญชุดแรกชุดนี้ไปก่อนเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวติดตามชมในลำดับในช่วงถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มีอย่างอยากให้ นะครับ อยากภูมิใจครับ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการธีรศักดิ์พินิจผู้อำนวยการโรงเรียนสตึกคณะข้าราชการครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียน
อันนี้เป็นเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม 89ท่านผู้ชม
ที่ได้อนุเคราะห์ลงเรือถวายและขบวนริ้วธงและขบวนนางรำสดงดงามขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระ
โอ้สวยงามมากเลย โอ้
นางอาชีพสตึกค่ะ
เป็นภาพ